ข่าวเวิร์คพอยท์นิวส์นะคะติดตามการรับชมสถานการณ์สดณขณะนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเราประกาศตามขั้นตอนเฉยๆนะครับ ขอประกาศ3 นาทีครับ
3 นาที ค่ะ
โดนดันมาพี่โดนดันมา
ตอนนี้ในส่วนของมวลชนของกลุ่มคณะราษฎร63ตอนนี้ทางคณะราษฎร63นะคะได้กระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะหลังจากเมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำประกาศนะคะมาแจ้งให้ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่ถนนราชดำเนินกลางค่ะซึ่งบอกว่าจะใช้เวลาในการประกาศ3 นาทีแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางกลุ่มมวลชนของคณะราษฎรไม่ยอมนะคะมีการผลักดันเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่เราจะไปดูบรรยากาศสดณขณะนี้นะคะหลังจากตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการเคลื่อนรถกระจายเสียงออกไปจากพื้นที่แล้วนะคะกลุ่มมวลชนก็พยายามดันออกไปค่ะโดยเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น. ที่ผ่านมานะคะทางกลุ่มแกนนำประกาศว่าจะขอยึดพื้นที่ถนนราชดำเนินกลางนะคะเพื่อที่จะเดินตั้งขบวนนะคะไปยังทำเนียบรัฐบาลค่ะ ออกนอกวงแล้วออกนอกวงแล้วมาทางนี้ มาทางนี้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่พยายามผลักดันเจ้าหน้าที่ตำรวจออกจากพื้นที่ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มายืนประกาศนะคะโดยบอกว่าเป็นการแจ้งขอความประชาสัมพันธ์ให้กับมวลชนได้รับทราบออกจากพื้นที่ถนนราชดำเนินเนื่องจากเวลาประมาณ 11 นาฬิกาจะมีขบวนเสด็จนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าในส่วนของการอ่านของคำเตือนของเจ้าหน้าที่ในการประกาศ จะไม่ค่อยได้ยินนะคะเนื่องจากมวลชนได้มีการโห่ร้องและก็ขับไล่เจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ค่ะ เบื้องต้นทางกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามที่จะระงับสติอารมณ์ของผู้ชุมนุมนะคะโดยมีการจับมือทางรายล้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการปะทะกันระหว่างทางผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ค่ะแต่เหมือนว่ากำลังของกาดอาจจะยังไม่พอนะคะเนื่องจากผู้ชุมนุมค่อยๆดันมารวมถึง ผู้สื่อข่าวเองก็อยู่ในวงล้อมด้วยเช่นกัน ในเบื้องต้นตอนนี้กาดเริ่มตั้งขบวนในการกันพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งกาดก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาเยาวชนแล้วก็กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยของคณะประชาชนปลดแอกค่ะ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศในส่วนของมวลชนที่พยายามขับ ดันตำรวจออกจากพื้นที่ไปนะคะซึ่ง ตอนนี้เหตุการณ์น่าจะสงบลงมาบ้างแล้วหน่อยนึงนะคะ หลังจากเมื่อสักครู่นี้ก็มีการตะโกนขับไล่เจ้าหน้าที่ไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มีการถอยออกไปเช่นกัน ตอนนี้ มีการตั้งขบวนแล้วนะคะกาดเข้ามาจัดระเบียบของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะกาดเข้ามาจัดระเบียบแล้วนะคะ
เสียงอย่างเดียวเราจะไป
ตอนนี้ทางผู้ชุมนุมนะคะทางกลุ่มคณะราษฎร63 ได้ เริ่มปิดพื้นผิวการจราจรยึดพื้นผิวการจราจรแล้วนะคะเพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายขบวนนะคะจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยจะใช้เส้นทางถนนราชดำเนินกลางเดินหน้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาลหลังจากเมื่อสักครู่นี้ในช่วงประมาณ 10:30 น.นะคะแกนนำของกลุ่มคณะราษฎร63 ซึ่งก็มีนายภาณุพงษ์จาดนอกและก่อนหน้านี้นายอานนท์นำพาได้มีการประกาศว่าจะมีการเคลื่อนมวลชนไปเรียกร้องตามข้อเสนอทั้งหมด3ข้อที่เรียกร้องไปก่อนหน้านี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะแต่ว่าในขณะนี้นะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการ เข้ามานะคะแจ้งเตือนในส่วนของการฝ่าฝืนกฎหมายกับ กลุ่มผู้ชุมนุมแต่ปรากฏว่าในช่วงระหว่างการประกาศนั้นนะคะเราก็ไม่ได้ยินว่ามีการประกาศอะไรยังไงบ้างเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมมีการโห่ร้องเสียงดังมากกว่าเจ้าหน้าที่ มากกว่าเสียงดังมากกว่าเครื่องขยายเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้พื้นผิวการจราจร ปิด ขาฝั่งขาออกนะคะฝั่งขาออกนะคะได้ปิด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นภาพค่ะซึ่งก็จะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็น่าจะเป็นการจัดตั้งจากกลุ่มคณะประชาชนปลดแอกนะคะ มีการจัดรูปขบวนเพื่อที่จะเคลื่อน กลุ่มผู้ชุมนุมที่ตอนนี้มาชุมนุมกันมากขึ้นแล้วนะคะเคลื่อนไปยังทำเนียบรัฐบาลค่ะ สรุปเมื่อกี้นี้นะคะจากเหตุการณ์ปะทะกันเล็กน้อยระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บอาจจะเป็นในเรื่องของการดันกันนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการปะทะกันมีการใช้วาทะใช้คารมกันแต่ไม่มีการใช้ความรุนแรงค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถอยออกไปนะคะ
มันสื่อสารกันไม่เข้าใจด้วย ไม่เข้าใจครับผลักกันไปผลักกันมากลายเป็นผลักกันเอง
ใช่มีการประกาศจะประกาศแจ้งเตือนว่าผิดกฎหมายข้อไหนบ้างแต่พี่ไม่ได้ยินเลยนะ น่าจะ8ข้อแบบเมื่อวานนี้นะพี่ว่า ฮัลโหลว่ามิด เดี๋ยวนี้มินเขากำลังจะเคลื่อนขบวนเขากำลังจะเคลื่อนขบวนซึ่งถ้าอยากได้ภาพสวยๆพี่ให้แนะนำรออีกแป๊บหนึ่งพอเคลื่อนขบวนแล้วรายงานสดไปอย่างนั้นดีกว่าตอนนี้เขากำลังตั้งขบวน โอเคนะ
ลูกน้องผมไอ้พวกเด็กดอนเมืองแม่งไปอยู่
โอเค
ตรงลาดไอ้ตรงไอ้นั่น
โอเคคือให้พี่อ่านตามสคริปต์ไหมหรือว่าให้พี่ด้นสดหรือว่ายังไงเดี๋ยวพี่บอกอีกทีแล้วกัน โอเค โอเค ให้มีเวลาให้พี่กี่นาทีมิ้น
เราไม่มีบัตรด้วย เราไม่มีบัตร
เราต้องมาสันติ ถูกป่ะ เราต้องสันติพี่ อากาศอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมคะสำหรับ ขบวนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการตั้งแนวการ์ดนะคะเพื่อที่จะนำขบวนกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่ามีรถบรรทุกนะคะซึ่งจะเป็นรถขยายเสียงนะคะ เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งแกนนำของกลุ่มคณะราษฎร 2563 ก็น่าจะเป็นการขึ้นรถขบวนนั้นนะคะแล้วก็จะเป็นการปิดถนนช่องทางการจราจรฝั่งขา ออกทั้งหมดของถนนราชดำเนินกลางนะคะมุ่งหน้าไปสู่ของ ทำเนียบรัฐบาลแต่เบื้องต้นเท่าที่ทราบเมื่อวานนี้ทางแกนนำประกาศว่าจะมีการเดินผ่านถนนนางเลิ้งนะคะอ้อมไปยังทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าแผนนั้นยังเป็นแบบเดิมหรือไม่หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจับกุมตัวในส่วนของแกนนำกลุ่ม คณะ อีสานปลดแอกไปเมื่อวานนี้นะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาในกลุ่มผู้ชุมนุมอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามาทำอะไรแล้วก็จะยังไงบ้างนะคะ
ขยับครับรถเล็กขยับด้านหน้าครับรถเล็กเคลื่อนที่ครับ
ถ้าให้ดูตามกำหนดการหรือว่าตามขั้นตอนนะคะก็คาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะเดินเข้ามาเจรจาเพื่อขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเปิดทางการจราจรนะคะเพราะในช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาตามกำหนดการจริงๆแล้วจะต้องมีขบวนเสด็จผ่านถนนราชดำเนิน
นะครับด้านหน้าตามรถอย่างเดียวตามรถอย่างเดียว
ตอนนี้เรายังไม่เห็น
นะครับตามรถอย่างเดียว
ผู้ใหญ่นะคะว่าเป็นท่านใดเนื่องจาก
ด้านหน้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของการ
มวลชนค่อนข้างบางจำนวนมากนะคะ
พี่น้องครับเสียงอาจจะได้ยินไม่ถึงพี่น้องตรงนี้ตะโกนพร้อมกันว่าพี่น้อง
โอเค เบื้องต้นนะคะทางด้าน
พี่น้อง ถอยกลับ ถอยกลับ ถอยกลับ
ค่ะเบื้องต้นผบ.ชน.นะคะ
ถอยกลับ พี่น้องจ๋า
พลตำรวจโทภัคพงษ์ ภูเมตานะคะเดินทางเพื่อมาทำการเจรจา
พี่น้องจ๋า ถอยกลับครับ
กับในส่วนของแกนนำผู้ชุมนุมค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ
อย่าไปปะทะมันจะเข้าทางเขานะฮะ พี่น้องครับไม่ขึ้นรถนะครับรถคันนี้ถูกกันไปแล้วนะฮะไม่เกี่ยวข้องไม่ขึ้นรถนะฮะ ตำรวจขึ้นไม่ได้นะฮะ อ้าว ตะโกนพร้อมกันออกไป ออกไป ออกไป พี่น้องตำรวจมาด้านหลังผมลงด้านหน้าได้เอา ออกไป
ตชด.เขาบอกว่าตำรวจตระเวนชายแดนตรงนี้มันชายแดนที่ไหนวะ พอส่งเขาแล้วหยุดส่งเขาแล้วหยุด
หลังจากที่ผบชน. พยายามเดินทางมาเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุม
ส่งเขาแล้วหยุดส่งเขาแล้วหยุด
แต่ว่าเหมือนกับว่าทางผู้ชุมนุมไม่ขอเจรจาด้วยค่ะ
ส่งแขกแค่นี้พอส่งแขกอย่างมีมารยาทต่อให้แขกไม่มีมารยาทต่อเราเราก็จะมีมารยาทต่อแขก นะครับ พี่น้องตชด.กลับบ้าน ตรงนี้มันใจกลางเมืองหลวงไม่ใช่ชายแดนชื่อของท่านก็บอกว่าตำรวจตระเวนชายแดนนี่มันไม่ใช่ชายแดน
ค่ะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจโทณัฐพงษ์พงษ์เพชรนะตอนนี้ สื่อมวลชนพยายามที่จะเข้าไปเก็บภาพแล้วก็ที่จะสัมภาษณ์นะคะแต่ว่าทาง เหมือนกับจะยังไม่ได้ทำการพูดคุยกับกลุ่มแกนนำนะคะ แป๊บ โอ๊ยสัมภาษณ์ที่ไหนวะแป๊บนึงหาไม่เจอ แป๊บ
ไม่ดัน
บูม
ไม่ต้องชิดครับไม่ต้องชิด
ค่ะตอนนี้ทางด้าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะเดี๋ยวกำลังจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ มินี่เข้าหน้าพนุพงษ์เลย
ไม่ได้ทำคนเดียวนะ น้องขึ้นข้างบน โดนเบียดนะจะได้ดูได้เชื่อพี่ขึ้นข้างบนข้างบนมันไม่ได้โดนเบียดเหมือนกันโดนเบียดรู้เลยดูรอบๆเลย ขึ้นลงบนฟุตบาทเลย
ไม่สัมภาษณ์แล้วว่ะแป๊บนึงสัมภาษณ์ไปแล้วมินี่แป๊บนึง
ไม่พูด
บูม
กลุ่มผู้ชุมนุมได้อยู่ในพื้นที่
บูม บูม
อยู่นี่กันไหม
เอา
ไปไกลๆ
ตรงนี้บูมไม่ไปไม่ทันแล้ว
ไอ้เนี่ยตัวนี้ตัวแข้งกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง เจอแล้วเดี๋ยว เมื่อกี้มันไลฟ์อยู่ปะเนี่ย โอเค